ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ก็เป็นเส้นเดิมนะ มีน้ำอยู่ แต่กี้ผมก็ออกมาจากหมู่บ้านพฤกษานะครับพฤกษาวิลเลจ ไปบ้านน้องสาวนะครับ ชอบบรรยากาศนะครับนี่ต้นไม้ต้นกงกลางนะครับต้นไม้ป่าชายเลนนะ ก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนตรงนี้จะขายอาหารทะเลนะ อาหารสดอาหารทะเลนะครับพวกกุ้งหอยปูปลา นะครับนี่ สดจากทะเลนะครับทะเลบางขุนเทียนเลย อันนี้เป็นคลองนะครับคลองเชิงตาแพ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่26นะ เมื่อวานนี้25นะถ้าจำไม่ผิดนะ เอ๊ะวันนี้วันที่26หรือ25นะครับไม่แน่ใจ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไป ทางพระราม2ไปออกถนนใหญ่นะครับ ส่วนด้านหลังก็ไปถนน พิทยาลงกรณ์นะครับถนนเส้นนั้นก็ไป ถึง สมุทรสาครนะครับแล้วก็ สมุทรปราการนะครับ ส่วนถนนเส้นนี้ก็ไปออกพระราม2นี่จะมีคลองน้ำนะครับ วันนี้รถจอดเต็มเลย ไม่รู้ว่าเขามา เป็นบ่อตกปลาหรือเปล่านะครับไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ มีรถจอดเต็มเลย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ น่าจะคึกคักนะ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับสำหรับผู้ที่จะมาซื้อ นี่ครับ กุ้งหอยปูปลานะ อาหารสดจากทะเลนะครับแล้วก็มาพา ครอบครัวมานั่งกินข้าวนะครับในร้านอาหารริมน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาล ผู้สูงอายุนะครับบางขุนเทียน สมัยก่อนนี่ก็มีพวก ครัวนะครับครัวแสวงซีฟู้ดนะที่ดังๆนะ จะมีเขาจัดเวทีมวยด้วยนะเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็เหลือไม่กี่เจ้านะครับสำหรับ ร้านอาหารกลางน้ำนะครับ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะ แล้วก็มี การก่อสร้างหมู่บ้านนะครับขึ้นมา หมู่บ้านจัดสรรนะครับ โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียนนะครับ ด้านซ้าย ส่วนตรงนี้ก็มีรถจอดเยอะแล้วนะครับครัวทับทิมนะด้านขวา ด้านซ้ายก็เป็น ครัววลัยพรนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะพากันมานั่งกินข้าวนะครับกินข้าวนอกบ้านหรือว่ามาซื้อ อาหารทะเลนะครับไม่ต้องไปไกลถึงทะเลนะตรงนี้ก็มี บางขุนเทียนชายทะเลนะครับ จากถนนพระราม2วิ่งเข้ามาก็ประมาณ10 กิโลเมตรนะครับ ใครอยากจะไปดู ปลาโลมานะครับก็ไปได้นะครับเส้นทางนี้ ไปเที่ยวทะเลบางขุนเทียนนะครับไปปลูกต้นไม้ป่ากงกลางนะครับมีให้ บริการกันนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงนิเวศปั่นจักรยานเที่ยวนะ ทะเลบางขุนเทียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป นะครับกับช่อง Bao rin นะครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ